วัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ วันนี้อยู่กันที่ถนนคนเดินนะครับ วันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับผม มาขายปูอีกแล้วจ้าขอช้อนพี่เขาหน่อยค่ะ ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า
เอาปะ
นึ่งมียำมีนะครับดูก่อนได้นะครับผม
ขอไปพริก วันนี้อัดพริกมาโลนึง วันหลังโทรเอาที่บ้านดีกว่าสั่งไว้ก็ได้มั้งโทรสั่ง
ได้ได้
โทรไปเบอร์ก็ได้พี่
ได้โทรไปแล้วมีเบอร์หนึ่งที่วันก่อนเรื่องอะไรโทรจิกๆหน่อย
<laughs>
แล้วเห็นโทรกลับมาอยู่
ใช่เหรอ
ใช่นะพี่น่าจะหลับมั้งโทรไปช่วงเช้าๆเพราะหนูจะโทรช่วงก่อนเที่ยงอะแล้วพี่โทรกลับเลขท้ายเจ็ดหกแปดอะ
ใช่
เจ็ดน่าจะเป็นเบอร์กว่า
น่าจะเป็นเบอร์ผม
ครบแล้วใช่ไหมของครบไหม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ยูทูบไม่มีมีแต่นี่
นี่นี่ นี่นี่นี่เออ อ๋อ โอเคได้ปะ ครับ ขอบคุณครับโอ้โหลูกค้าซื้อเยอะเลยนะครับคนนี้ห้าร้อยกว่า
อะไรนะกดอะไรนะ เขามาซื้อแค่อย่างเดียวเขาก็กลับแล้ว ลูกค้าหนูอะ
นี่ครับตอนนี้ของก็จับนั่นเต็มสวยนะครับมีทั้งปูมีทั้งหอยนะครับผม ทำไมไม่เข้าอ่ะ ครับผม ที่ไหนใต้บ่ ใช่ไหม
ไปเลือกไปดูก่อนได้นะจ๊ะเมนูปูนาด้านนี้เลยค่ะ
ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้า นึ่งมียำมีนะครับดูก่อนได้นะจ๊ะ
ไปเลือกไปดูก่อนได้นะคะ อยู่อยู่ต้มนะ
<laughs> ไก่ อยู่เลยซุ้มไฟมาหน่อยครับ ดูก่อนได้นะครับปูนาเลยจ้า เอาของมาแบบว่าของกินให้เลือกซื้อเยอะเลยนะครับผม
ไปเลือกไปดูก่อนได้นะจ๊ะเมนูปูนาด้านนี้เลยจ้า
ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้านึ่งมียำมีนะครับ ปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะครับผมดูก่อนได้นะครับ วันนี้คนไม่เท่าไหร่นะครับคนจะน้อย ปลาอา
รสชาติมันได้อะไรได้หมด
เอาไหมเอาไหม ย่าง อันนี้นึ่งครับผม
ติดแล้วมันออก
ก็มันก็ใช่
แต่เราก็ไม่รู้ว่า
สูตรพ่อสูตรแม่นะ
สูตรเองเลย
อันนี้หกสิบหกสิบ หกสิบ
ห้าสิบไม่ใช่หรอสี่ฝาห้าสิบไม่ใช่หรอ
ไหนแล้ว จัดการหน่อยจัดการหน่อยลืมไปแล้วน่ะ <laughs> ลืมไปแล้ว
ร้อยเท่าไหร่นะ
หกสิบ
ร้อยหก
เออทีแรกจะคิดถูกกว่าเดิมนะนะไปทักถ้าเป็นร้อยไงดูดิเนี่ย ร้อยหกสิบกับอีกหกสิบเท่าไหร่ คิดให้ด้วย ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า
แล้วเดี๋ยวเราไปทำเป็นประจำ ประมาณสองประจำ
ส่งมาเอามาแล้วว่า
แต่เขาต้องไปทุกวัน
ที่ถ่ายมันซื้อไปเยอะขนาดนี้แล้วต้องไปกินคนนั่นแหละ
รอน็อกไว้
กินไรฝาก อย่าไปหาด้วยไปนั่งแคะปู ก็ไม่เป็นไรละลายพฤติกรรม
อย่าเลย
มันมีข้าวข้าวแล้วมันก็ทำเกอรี่บดไว้ให้กินฟรีแล้วมันก็ได้กินอย่างอื่น
อะไรทำอะไรให้กินฟรี
ไส้กรอกที่มันเป็นไส้
แล้วเขาอยู่กับใครที่บ้าน
เราก็ไปสั่งเขาข้าวมียำขายเขามีข้าวเปล่า บาทเรา
เท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ ขออีกหนึ่งที เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยสองร้อยยี่
ใช่ถูกป่ะร้อยหกบวกหกก็เป็นสอง
ไม่รู้ไม่รู้แล้วไม่ใช่ด้วยเลย
สองร้อยเลย
สองร้อยเลยงั้นหนูคิดสองร้อย
นี่จะคิดอย่างนั้นไม่ได้ เอาไปเนี่ยให้ตั้งเยอะเห็นไหมนะให้มาใบเดียว กำไรทั้งนั้น อะไรครับ โอเคครับ ชอบขนมทั้งอื่นก็ได้นะ แป๊บหนึ่ง
วันนี้เขาไม่อยู่เพราะว่าผมมีชาเย็นมาสองแก้ว แล้ว
เขาดองแบบไม่ค่อยเค็มมาก
ใช่ครับเค็มนิดๆกำลังดี
เขาเรียกว่าอะไร
อะไรอะ ปูมปลาปูนาดองน้ำปลาครับของผมไม่ได้ดองเกลือเป็นดองน้ำปลา
พี่อันนี้เท่าไหร่
อันไหนครับหกสิบบาทมันปูชิมได้นะตัวเดียวกันกับที่ผมย่าง แค่ย่างอย่างเดียวตัวเดียวกัน อันนั้นปรุงสุกเรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนั้นก็ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะชิมได้นะครับ
เปิดน้ำเสร็จแล้ว
ไม่อาจจะไม่ใช่เป็นพวกเดิม ไม่ใช่พวกแข็ง
พอให้ขาดไปเรียกมา
ผัดเปล่า เออเขาถามเดินมาเห็นพ่อค้าหน้าตาดีเออซื้อสักอันหนึ่ง
คนคนซื้อไม่ต้องเรียก อยากให้อายไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ
จะหัดยำก็ลืมเลย
เอาทางนู้นให้รอดก่อนจะมายำอ่ะ
อะไรดีครับพี่ถามได้นะครับดูก่อนได้นะครับผม อันไหนเอ่ย หกสิบบาทครับมันปู เป็นมันปูแท้นะครับพี่ชิมได้นะครับ ครับผม
คนจีนจีนแล้ว
กูบอกว่าอยู่นี่บอกทำทำไมแบบ มึงไปอีกแล้วมึงเพิ่งเจ็บตี มึงไปเดิน
นี่แหละเขาเรียกว่าคู่รักขายของ
รอบนี้เขารอบนี้เขาให้กี่เดือนนะจากรอบใหม่
ไม่รู้จะคนจีนอ่ะ
สามเดือนใช่ไหม
แต่ไว
เออแล้วเนี่ย
น่ะอีฟันถึง
รอสักครู่นะครับ
รอบแรกมา